ไอชิบะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะเข้าใจไหมเนาะหลายคนบอกว่าพี่รีวิวของพี่เลมโบ้หน่อยได้ไหมจัดไปเลยนะครับผมนะ วันนี้รับตัวน้องเข้ามาสามเนาะ แอล อี ดี ปียี่สิบเอ็ด เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดเนาะคันหนึ่งนะเข้าใจไหมคันนี้ แปลง แอล อี ดี นะ ชุดสีสวยๆเลยครับผมนี่ แถมเป็นทรงเชงด้วย แปลงเอกสารครบพร้อมโอนเหมือนกันครับผมนี่คันนี้ ชุดสีเบิกใหม่นะ ของร้านพี่ไฟมาแล้วนะ เข้าใจไหม เอฟ ซี ทรงเชง เบิกใหม่หลายจุดอาเบือเบิกอันนี้ ไม่แกะ ลูกค้าเอาไปเปิดซิงแกะเองเนาะโช้คก็เบิกใหม่คันนี้นี่ชุดสีก็เบิกใหม่เพราะว่าก็เบิกใหม่เห็นไหมเนี่ยพอเบิกใหม่ด้วยเออนี่พามาดู เขาเรียกว่าอะไรก่อนทรงตรอทรงแว้นเนาะทรงตรอทรงแว้นคันนี้เป็น แอล อี ดี ปียี่สิบเอ็ดเนาะภาษีหกเจ็ดไม่ขาดด้วยคันนี้นะ มีอะไรรีวิวเพิ่มเติมไหม บอกหน่อย อะไรครับ ระบบไฟ
สตาร์ทมือค่ะ
โอ้สตาร์ทมือระบบไฟใช้ได้เข็มไม้เข็มไม่ขึ้นเนาะคันนี้เป็นรถใหม่ๆรถปียี่สิบเอ็ดเองนะครับผมนะ ใครสนใจของร้านพี่ไฟมาแล้วเดี๋ยวพี่อัปเดตให้เนาะพรุ่งนี้ถึงร้านเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับผมนะนี่ เดี๋ยวร้านตรงสะอาดอัปเดตในพร้อมขับขี่ในนี่เบิกใหม่หลายจุดมากนี่ชิ้นดอกชิ้นดำนี่เบิกใหม่ด้วย พร้อมขับขี่คันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนเนาะ แปลง แอล อี ดี ในราคา เอส สี่ เนาะ บอกเลยว่าคุ้มชุดสีสวยๆนะคันนี้นะของร้านพี่ไฟมาแล้วเนาะก่อนโอนยอด หรือมาจำชื่อบัญชีต้องเป็นร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นครับผมเนี่ย